เคยขึ้นชิงช้าสวรรค์ไหมครับ วงล้อขนาดใหญ่ที่พาเราขึ้นไปสูง แล้วก็ลงมา ขึ้นไปแล้วก็กลับลงมา วงกลมหนึ่งหน่วยก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน มันคือวงกลมแบบพิเศษในวิชาคณิตศาสตร์ ที่ช่วยให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆ ที่เคลื่อนที่เป็นวงกลม วงกลมนี้มีจุดศูนย์กลาง เราเรียกมันว่าศูนย์ศูนย์และวงกลมก็มีรัศมีด้วย รัศมีก็คือระยะทางจากจุดศูนย์กลางไปยังขอบวงกลม รัศมีของวงกลมหนึ่งหน่วย จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้มันใช้งานง่าย วงกลมหนึ่งหน่วย ช่วยให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับมุมและระยะทาง มันช่วยให้เราเข้าใจว่าทั้งสองอย่างนี้สัมพันธ์กันอย่างไร ลองนึกภาพจุดหนึ่งเคลื่อนที่ไปรอบไปวงกลมหนึ่งหน่วย จุดนี้เป็นเหมือนนักเดินทาง เคลื่อนที่และเปลี่ยนตำแหน่งอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับที่เราขึ้นเช่นลงนวลบนชิงช้าสวรรค์ การเคลื่อนที่นี้ต่อเนื่องเหมือนกับการเคลื่อนที่ของจุดบนวงกลม เมื่อจุดนี้เคลื่อนที่ มันจะสร้างมุมขึ้น เราเรียกมุมนี้ว่า T มุมนี้สำคัญมาก เพราะมันบอกให้เรารู้ว่าจุดของเราอยู่ตรงไหนในแต่ละช่วงเวลา ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับไซและโคไซ ฟังดูอาจจะยากสักหน่อย แต่มันก็เป็นเพียงวิธีการติดตามจุดของเรานั่นเอง คิดว่ามันเป็นเหมือนพิกัดที่บอกตำแหน่งที่แน่นอน ไซสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ขึ้นลง เราเขียนแทนด้วยเส้น T ลองนึกภาพว่าเรากำลังวัดความสูงของจุด ขณะที่มันเคลื่อนที่ไปรอบว่าย วงกลม มันบอกเราว่าจุดนั้นอยู่สูงแค่ไหนบนวงกลม การวัดค่าขึ้นลงนี้สำคัญต่อการทำความเข้าใจตำแหน่งของจุด โคยสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ไปด้านข้าง เราเขียนแทนด้วย cos t ลองนึกภาพว่าเรากำลังวัดระยะห่างของจุดจากจุดศูนย์กลางในแนวนอน มันบอกเราว่าจุดนั้นอยู่ทางซ้ายหรือขวาแค่ไหน การวัดค่าจากซ้ายไปขวานี้ เมื่อร่วมกับการวัดค่าขึ้นลง จะทำให้เราเห็นภาพรวมได้ครบถ้วน ไซและโคไซเป็นเหมือนทีมพลทำงานร่วมกัน เพื่อบอกตำแหน่งที่แน่นอนที่แน่นอนของจุดบนวงกลมหนึ่งหน่วยขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ก็ไม่สามารถบอกเรื่องราวได้ครบถ้วน ทั้งสองอย่างนี้สำคัญมาก ในการทำความเข้าใจรูปสามเหลี่ยม และคลื่นรวมถึงสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆ อีกมากมาย ตั้งแต่วิศวกรรมไปถึงดนตรี แนวคิดเหล่านี้มีอยู่ทุกคนทุกแห่งทำให้เป็นพื้นฐานสำหรับสาขาต่างๆ มากมาย ในตรีโกณมิติมีมุมบางมุมที่เจอบ่อยมาก เหมือนซูเปอร์สตาร์เลย นั่นก็คือมุม สามสิบ องศา สี่สิบห้า องศา และ หกสิบ องศา และแน่นอน มุมสององศา และ เก้าสิบ องศา มุมพิเศษเหล่านี้ สร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแบบพิเศษขึ้นมา อัตราส่วนของด้านในรูปสามเหลี่ยมเหล่านี้เรียบง่ายมาก และด้วยอัตราส่วนเหล่านี้ เราจึงสามารถหาค่าไซน์และโคไซน์ได้อย่างง่ายดายสำหรับมุมพิเศษเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่น รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สี่ห้า สี่ห้า เก้าสิบด้านสองด้านของมันจะเท่ากัน ดังนั้นการหาค่าไซน์และโคไซน์ของมุม สี่สิบห้า องศา จึงง่ายมาก มุมพิเศษเหล่านี้เป็นเหมือนทางลัด มันช่วยให้เราแก้ปัญหาต่างๆได้มากมาย โดยไม่ต้องคำนวณมาก การทำงานกับวงกลมหนึ่งหน่วยจึงกลายเป็นเรื่องง่าย เราสามารถหาค่าไซน์และโคไซน์ของมุมพิเศษได้ แต่อย่างไรกับมุมอื่นๆละ นี่คือจุดที่เครื่องคิดเลขเข้ามามีบทบาท พวกมันมีปุ่มพิเศษสำหรับหาค่าไซน์และโคไซน์โดยเฉพาะมันช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แต่เดี๋ยวก่อน เครื่องคิดเลขก็มีอะไรที่ต้องระวังนิดหน่อย คุณต้องรู้ว่าเรากำลังพูดถึงหน่วยองศาหรือเรเดียน องศาก็เหมือนกับการแบ่งพิซซ่าเป็นชิ้นๆ เรเดียนอาจจะซับซ้อนกว่า แต่ก็สำคัญไม่แพ้กัน ตรวจสอบให้แน่ใจว่า เครื่องคิดเลขของคุณตั้งค่าหน่วยถูกต้อง เมื่อเครื่องคิดเลขของคุณพร้อมแล้ว เพียงแค่ใส่มุมลงไป แล้วกดปุ่มไซน์หรือโคไซน์แค่นี้ คุณก็ได้คำตอบแล้ว เครื่องคิดเลข เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการทำงานกับไซน์และโคไซน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมุมที่ไม่ได้พิเศษอะไร บทที่ ห้า โดเมนและเรนจ์ขอบเขตของไซน์และโคไซน์ไซน์และโคไซน์มีประโยชน์มาก แต่พวกมันก็มีข้อจำกัด โดเมนคือมุมทั้งหมดที่เราสามารถนำมาใส่ในฟังก์ชันไซน์หรือโคไซน์ได้ คิดว่ามันเหมือนกับส่วนผสมของอาหาร เราสามารถใช้มุมใดก็ได้ เรนจ์คือผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่เราจะได้รับ มันเหมือนกับอาหารที่ปรุงเสร็จแล้ว ไม่ว่าจะใส่มุมใดลงไป ค่าของไซน์และโคไซน์จะอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่งเสมอ ไม่สามารถออกไปนอกจากนี้ ได้ การทำความเข้าใจโดเมนและเรนจ์ช่วยให้เรารู้ว่าอะไรเป็นไปได้ และเป็นไปได้กับไซน์และโคไซน์มันเหมือนกับการรู้กฎของเกม เมื่อเรารู้กฎ การเล่นเกมก็สนุกยิ่งขึ้น บทที่ หก มุมอ้างอิง การสะท้อนไปรอบปลาวงกลมหนึ่งหน่วย ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมุมอ้างอิง และดูว่ามันช่วยเราในวงกลมหนึ่งหน่วยอย่างไร บางครั้งเราต้องจัดการกับมุมที่มากกว่า เก้าสิบ องศาในตอนแรก มุมที่ใหญ่ขึ้นเหล่านี้อาจดูน่ากลัว แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ มุมที่ใหญ่ขึ้นเหล่านี้พาเราไปสู่โลกใหม่ของตรีโกณมิติ มุมอ้างอิง ช่วยให้เราหาค่าไซน์และโคไซน์ของมุมที่ใหญ่ขึ้นเหล่านี้ได้ มันเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมความรู้ของเราระหว่างมุมเล็กๆกับมุมที่ใหญ่ขึ้น มันเหมือนกับการที่เรามองตัวเองในกระจก มันสะท้อนมุมกลับไปยังตำแหน่งที่เรารู้จัก เอฟเฟกต์กระจก นี้ทำให้การคำนวณของเราง่ายขึ้น มุมอ้างอิงคือมุมเล็กแยกที่เกิดขึ้นระหว่างแกน x กับมุมที่ใหญ่กว่าของเรา มุมเล็กๆนี้จะเป็นบวกเสมอ และน้อยกว่า เก้าสิบ องศา มันจะอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง เก้าสิบ องศาเสมอ ไม่ว่ามุมเริ่มต้นของเราจะใหญ่แค่ไหน มุมอ้างอิงจะอยู่ในช่วงนี้เสมอ เราสามารถคำนวณได้โดยการลบมุมที่ใหญ่กว่าออกจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือ สามร้อยหกสิบ องศา ขึ้นอยู่กับว่ามุมของเราอยู่ในจตุภาคใด วิธีนี้จะทำให้เราได้มุมอ้างอิงที่เป็นบวกเสมอ มุมอ้างอิง เป็นเหมือนทางลัดลับ มันมอบวิธีที่ง่ายกว่าในการแก้ปัญหาตรีโกณมิติ ทำให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น มันช่วยให้เราใช้ความรู้จากจตุภาคที่หนึ่งในการหาค่าไซน์และโคไซน์ของมุมใดก็ได้ หากเราเข้าใจจตุภาคที่หนึ่งแล้ว เราสามารถนำความรู้นี้ไปใช้กับจตุภาคอื่นได้ทั้งหมด ด้วยสิ่งนี้ ตรีโกณมิติจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ด้วยมุมอ้างอิง เราสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมั่นใจและง่ายดาย บทที่ เจ็ด การใช้มุมอ้างอิง การหาค่าไซน์และโคไซน์ของมุมใดๆ มุมอ้างอิงเป็นเหมือนกุญแจไขความลับของวงกลมหนึ่งหน่วย หากเรารู้มุมอ้างอิง เราสามารถหาค่าไซน์และโคไซน์ของมุมใดก็ได้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน เคล็ดลับคือ ค่าไซน์และโคไซน์ของมุมใดๆจะเหมือนกับค่าไซน์และโคไซน์ของมุมอ้างอิง เพียงแต่เครื่องหมายอาจเปลี่ยนแปลง เครื่องหมายจะขึ้นอยู่กับว่ามุมเดิมอยู่ในจตุภาคใด เราสามารถใช้ประโยคช่วยจำง่ายในการจำเครื่องหมายได้ All students take calculus. ด้วยมุมอ้างอิง และเครื่องหมายของจตุภาค เราสามารถนำทางไปรอบป้ายวงกลมหนึ่งหน่วยได้อย่างง่ายดาย มันเหมือนกับเรามีแผนที่และเข็มทิศสำหรับนำทางในโลกของตรีโกณมิติ บทที่ แปด พิกัดจากมุมอ้างอิง การทำแผนที่วงกลมหนึ่งหน่วยมุมอ้างอิง มีประโยชน์มาก ในการหาพิกัดบนวงกลมหนึ่งหน่วย จำไว้ว่าทุกจุดบนวงกลมหนึ่งหน่วย จะมีพิกัด x และพิกัด y พิกัดเหล่านี้บอกตำแหน่งที่แน่นอนของจุดในการหาพิกัด เราเริ่มต้นจากมุมอ้างอิง จากนั้นเราใช้ความเข้าใจเกี่ยวกับไซน์และค่อยของมุมพิเศษ เราเพียงแค่จำไว้ว่าไซน์ให้ค่าพิกัด y และโคไซน์ให้ค่าพิกัด x เมื่อเรามีค่าไซน์และโคไซน์แล้ว เราก็ดูที่จตุภาคของมุมเดิม เพื่อกำหนดเครื่องหมายแค่นี้ ก็เรียบร้อย เราได้พิกัดของจุดแล้ว เหมือนกับเรากำลังเป็นนักสำรวจที่ทำแผนที่พื้นที่ที่ยังไม่ได้สำรวจของวงกลมหนึ่งหน่วย บทที่ เก้า ตรีโกณมิติในชีวิตจริง จากชิงช้าสวรรค์สู่คลื่นเสียง ดูเหมือนว่าตรีโกณมิติจะมีประโยชน์แค่ในห้องเรียนคณิตศาสตร์เท่านั้น ใช่ไหม คุณอาจคิดว่ามันเกี่ยวกับการแก้สมการและวาดรูปสามเหลี่ยม แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเลย มันอยู่รอบตัวเราจำชิงช้าสวรรค์ได้ไหม มันไม่ใช่แค่เครื่องเล่นสนุก แต่มันยังเป็นตัวอย่างที่ดีของตรีโกณมิติในการใช้งานจริง ด้วยไซน์และไซน์เราสามารถคำนวณหาความสูงของกระชาชิงช้าสวรรค์ได้ ตำแหน่งของกระชาทุกตำแหน่ง สามารถอธิบายได้ด้วยฟังก์ชันเหล่านี้ ตรีโกณมิติยังช่วยให้เราเข้าใจคลื่นเสียงด้วย เมื่อคุณฟังเพลงหรือฟังใครบางคนพูด คุณกำลังสัมผัสกับตรีโกณมิติอยู่ คลื่นเสียงก็เหมือนกับคลื่นน้ำ แต่เป็นคลื่นที่อยู่ในอากาศ เหมือนกับคลื่นน้ำมัน เคลื่อนที่ ในรูปแบบที่สามารถอธิบายได้ด้วยคณิตศาสตร์ เราสามารถใช้ไซน์และโคไซน์เพื่ออธิบายว่าคลื่นเหล่านี้เคลื่อนที่อย่างไร และเราได้ยินเสียงต่างๆได้อย่างไร ซึ่งช่วยให้นักเสียง สามารถสร้างประสบการณ์การฟังที่สมบูรณ์แบบได้แม้แต่ระบบ จี พี เอส ก็ใช้ตรีโกโนมิติในการช่วยเรานำทาง มันคำนวณระยะทางและมุมเพื่อระบุตำแหน่งที่แน่นอนของคุณ วงกลมหนึ่งหน่วยไซน์และโคไซน์เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่ช่วยให้เราเข้าใจและอธิบายโลกรอบตัวเรา นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรใช้หลักการเหล่านี้ทุกวัน มันไม่ใช่แค่แนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่เป็นนามธรรม แต่มันเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับของจักรจักรวาล ตั้งแต่คลื่นเสียงที่เล็กที่สุด ไปจนถึงความกว้างใหญ่ของจักรวาล ตรีโกณมิติอยู่ทุกวันทุกแห่ง บทที่ สิบ ฝึกฝนจนชำนาญ การเรียนรู้วงกลมหนึ่งหน่วย การฝึกฝนเป็นสิ่งสำคัญในการเรียนรู้วงกลมหนึ่งหน่วย แต่อย่ากังวลไปเลย มันเหมือนกับการหัดขี่จักรยาน ยิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้น เริ่มต้นด้วยการท่องจำค่าไซน์และโคไซน์ของมุมพิเศษ นี่คือพื้นฐานของคุณ จากนั้น เรียนรู้วิธีหามุมอ้างอิง และใช้มันเพื่อคำนวณหาค่าไซน์และโคไซน์ของมุมอื่นๆ วาดวงกลมหนึ่งหน่วย และทำเครื่องหมายมุมและพิกัด ลงไปยิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมั่นใจมากขึ้นเท่านั้น คุณสามารถทำบัตรคำศัพท์ หรือทำแบบทดสอบออนไลน์ เพื่อทดสอบความรู้ของคุณได้ อย่ากลัวที่จะทำผิดพลาด เราเรียนรู้จากความผิดพลาด สิ่งสำคัญที่สุดคือการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และสนุกไปกับมัน